เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะหรือแพ้หรือเจ็บช้ำจงทำด้วยตัวเอง มีด้วยกันไม่เกินสองมือเท่ากันทั้งนั้นเธอและฉัน
อย่าคิดอย่าประมาทเด็ดขาดวันนี้เราต้องกลับไปรอบให้ได้เรามีเป้าหมายเราต้องทำให้ได้นะครับทุกคนต้องรวมใจกันทำให้ได้
ความตั้งใจทุ่มเททุกอย่างหมดใจเท่านั้นที่เปลี่ยนจากฝันให้เป็นเรื่องจริง
ท่องแต่คำนี้ว่าอุปสรรคมีไว้ให้เอาชนะในทุกสิ่ง
หัวใจมีความดีงามผสมความเป็นตัวจริงไม่ขอพึ่งพิงอะไรไปกว่านี้
ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีเพราะ
ไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำ
ชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง
ทำให้ดีเพื่อตัวของเธอและคนทั้งหลายจะทำได้ไหม Yeah.
ทำด้วยมือด้วยใจของเธอให้มีวันนั้นได้ดังฝันแล้วจะภูมิใจ ท่องแต่คำคำนี้ว่าอุปสรรคมีไว้ให้เอาชนะในทุกสิ่ง
หัวใจมีความดีงามผสมความเป็นตัวจริงไม่ขอพึ่งพิงอะไรไปกว่านี้
ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง
เราคนหัวใจสิ
ต้องกล้าเดิน ต้องกล้าทำ ต้องกล้าหน่อย คนหัวใจสิง
นะครับเขาสู้ขนาดไหนพวกคุณต้องรู้เลย11คนต้องสู้ให้มากกว่าพวกเขา เอาชัยชนะกลับไป
Together, my friends!
เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะหรือแพ้หรือเจ็บช้ำจงทำด้วยตัวเอง มีด้วยกันไม่เกินสองมือเท่ากันทั้งนั้นเธอและฉัน ความตั้งใจทุ่มเททุกอย่างหมดใจเท่านั้นที่เปลี่ยนจากฝัน ให้เป็นเรื่องจริง
ท่องแต่คำนี้ว่าอุปสรรคมีไว้ให้เอาชนะในทุกสิ่ง
หัวใจมีความดีงามผสมความเป็นตัวจริงไม่ขอพึ่งพิงอะไรไปกว่านี้
ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้นเธอต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีเพราะ
ไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำ
ชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง
ทำให้ดีเพื่อตัวของเธอและคนทั้งหลายจะทำได้ไหม Yeah.
ทำด้วยมือด้วยใจของเธอให้มีวันนั้นได้ดังฝันแล้วจะภูมิใจ
ท่องแต่คำคำนี้ว่าอุปสรรคมีไว้ให้เอาชนะในทุกสิ่ง
หัวใจมีความดีงามผสมความเป็นตัวจริงไม่ขอพึ่งพิงอะไรไปกว่านี้
ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง
เราคนหัวใจสิง
กล้าเดิน
ต้องกล้าทำ ต้องกล้าหน่อย คนหัวใจสิ
ก็ถือว่าเราทำได้ผิดแผนนะครับ จริงๆเรากลับมาที่นี่แล้วก็มาชนะเขานะครับ เพราะว่าเราก็สถิติเราเจอปตท.ระยองก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้ถึงจะเสียประตูไปยังไง เราก็ยังกุมความได้เปรียบนะครับเราก็ทำได้ตามเป้าหมายที่เข้ารอบต่อไปนะครับ แต่เกมสิ่งที่ผมเห็นในวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ ไม่อยากเห็นอีกแล้วในวงการฟุตบอลนะครับ เพราะว่าโอเคผมเข้าใจว่า ถ้วยนี้เป็นโตโยต้าลีกคัพนะครับ แล้วก็ผลใบเหลืองใบแดงเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับบอลลีก เพราะฉะนั้น เวลาที่ ทีมที่กำลังจะแพ้เนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะครับ แล้วก็มีการทำร้าย เพื่อนร่วมอาชีพนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงว่าจะเป็นปตท.ระยอง หรือว่าเป็นเกียรติเขียวสมบัตินะครับ แต่ว่าผมอยากจะพูดในมุมกว้างมากกว่าว่า คุณถ้าเกิดTPL ต้องมี action นะครับ คุณ TPL ต้องเอาเรื่องนี้ไปดูและตรวจสอบนะครับ ว่าการเปิดปุ่มใส่คู่ต่อสู้เนี่ยแน่นอนว่าเป็น direct red อยู่แล้วนะครับ เป็นใบแดงโดยตรงอยู่แล้ว แต่ว่าการที่คุณเปิดปุ่มใส่ศีรษะหรือคอผู้ต่อสู้เนี่ยมันเป็นอะไรสามารถอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้นะครับให้คำนึงถึงเพื่อนร่วมอาชีพด้วยนะครับ
Yeah, the most important is that we pass to the next round. But I feel that today we don't play very well. But okay, the most important is that we are in the next. We are in the next round, and then now we have to wait which will be the opponent. And I think that okay, it's a very good achievement for us stay in the semi-final, and then we have to try to get the final. Only one step for the final.
โอเค thank you.
Okay, thank you, thank you.
ก็ริคาโดนะครับก็ได้บอกว่าเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ลูกทีมเล่นกันได้ดีนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะรักษาสกอร์ แล้วก็ทำให้เราก้าวสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งก็เอาไปทีละ step by step นะครับ ก็คือเราตอนนี้ณขณะนี้ราชบุรีมิตรผลก็ได้ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณลูกทีมนะครับ วันนี้เล่นกันเต็มที่แล้วก็สามารถเก็บสกอร์นี้ได้ครับ
ครับก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับเราสามารถผ่านเข้าไปรอบต่อไปได้แล้วนะครับแต่ว่าผลการแข่งขันอาจจะแพ้ลูกหนึ่งแต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับคือว่าเราอยากจะเข้ารอบต่อไปมากกว่าแล้ววันนี้ก็ได้มีการพักนักเตะ ที่ อย่างศิลาหรือว่าเฮอร์เบอร์ตี้นะครับหลายคนรัตนะเงี้ยนะครับเพื่อเก็บความสดไว้เจอชลบุรี นะก็รูปแบบก็โอเคนะครับเราถือว่าทำได้ตามเป้าถือว่ามาน่าเสียดายตรงสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าชุติพลจะลงได้ไหมนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเกิดการบาดเจ็บเพราะฉะนั้น เดี๋ยวต้องทำการบ้านใหม่นะครับเซตตัวผู้เล่นใหม่แล้วก็ไว้เจอชลบุรีนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่มาวันนี้นะครับทุกๆคนเลยนะครับมาช่วยให้กำลังใจนักบอลครับก็ขอโทษด้วยที่แพ้นะครับแต่เราได้เข้ารอบนะครับก็ขอบคุณจริงนะครับขอบคุณมากครับ
ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับเราแพ้แต่ว่าผ่านเข้ารอบไปได้
ก็มันก็ <laughs> โอเคนะที่ผ่านเข้ารอบแต่ว่าผลสกอร์ออกมามัน ก็เขาก็ทีมเขามาเล่นในบ้านเขาเขา เตรียมพร้อมดีแล้วก็ เขาสู้เขาต้องการที่จะชนะเราเราก็ทำดีที่สุด เราก็ทำเต็มที่แล้ววันนี้ก็โอเคครับดีใจที่ผ่านเข้ารอบไป ก็หวังถึงชิงปีที่3ครับ
ครับก็วันนี้ราชบุรีมิตรผล FC ของเรานะครับ มาเยือนปตท.ระยองวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ไปแต่ว่าเราก็สกอร์รวมเราชนะ 3-2 และได้เข้าสู่รอบรองต่อไปเป้าหมายของเราคือรอบชิงชนะเลิศครับปีนี้เราจะต้องเป็นแชมป์ครับลาเล่
ทำด้วยมือด้วยใจของเธอให้มีวันนั้นได้ดังฝันแล้วจะภูมิใจ ท่องแต่คำคำนี้ว่าอุปสรรคมีไว้ให้เอาชนะในทุกสิ่ง
หัวใจมีความดีงามผสมความเป็นตัวจริงไม่ขอพึ่งพิงอะไรไปกว่านี้
ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิกล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง ต้องกล้าเดิน ต้องกล้าทำ ต้องกล้าหน่อย คนหัวใจสิง